Present พรี
สามนาทีสามนาที
present ของสิ่งที่อยู่บนร่างกายเธอหน่อย
เผลอๆขึ้นมาเผลอๆเออเออเผลอๆอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็มางานของบูการีค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะกับเป็นค่ะก็สวยมากเป็นน้องงูนะคะ ต้องมีค่ะของต้องมี
เป็นน้องงูตัวใหญ่มากค่ะ
ใช่ค่ะงูรัดค่ะเราจะเจอเนื้อคู่
มูลค่าเท่าไหร่บ้าง
เออดาวิไม่แน่ใจอันนี้แต่ว่าดาวิอันนี้นี่สิบสองล้านค่ะ อันนี้สามล้านใช่ค่ะแล้วเป็นอันนี้เป็น high jewel ค่ะ ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อยแต่ที่จริงแล้วเวลาดาวิใส่ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นราคาแบบจับต้องได้ค่ะก็มาซื้อกำไลกันเยอะๆสวยมากค่ะ แบบที่เวลาดาวิใส่ก็แบบไม่มีเพชรจะได้ใส่ได้ทุกวัน นาฬิกาก็สวยค่ะ
จริงๆเราร่วมงานเป็นไงบ้างเพราะว่าเรา
อะไรนะฮะ
แบรนด์แบรนด์ออฟ
เราเราเป็น friend of
ใช่ค่ะก็เป็น friends ของบูการีใช่ค่ะ
เป็นไงครับกับการทำงานหน้าที่หน้าที่นี้
ดีใจนะคะ ตอนที่เขาติดต่อมา เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบมันเป็น iconic brand ที่เรารู้จักมาตั้งนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอวันนี้เราได้แบบมาร่วมแล้วเขาให้เกียรติเราขนาดนี้ก็รู้สึกดีใจก็ say yes ทันที แล้วหลังจากนั้นก็ใส่แต่บูการี
มูลค่าในตัวนี้คือแบบ ยี่สิบเจ็ด ล้านเพชรหกสิบกันลัด
ยี่สิบเจ็ดล้านตามเลยค่ะ ตามนั้นเลยค่ะใช่
ใช่ไหม
ราคา
มูลค่าในตัวใหม่
ใช่ เท่าไหร่นะคะ สรุปเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบเจ็ดล้าน
ยี่สิบเจ็ดล้านโอเคค่ะ
ยี่สิบเจ็ดล้าน
จะมีอะไรบอกพี่เต๋อ
แต่ตัวดาวิประเมินมูลค่าไม่ได้นะ
จะบอก
อะไรบอกพี่เต๋อว่ามันต้องมากกว่ายี่สิบเจ็ดแล้วถ้ามันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ว่า
หมายถึงสินสอดเหรอ
คือทอดนะ
อันนี้มันเป็นคำถามชี้นำปะคะคำถามชี้นำแล้วปลายปิดด้วยปะคะ
ประโยคบอกเออไปปิดด้วย
ปิดด้วยนะคะ
เออ
เหมือนต้องบอกว่า
ต้องบอกว่าพี่เต๋อต้องมากกว่านี้แล้ว
พี่เต๋อต้องมากกว่านี้แล้ว
เป็นในในบอกเป็นในใน
พี่เต๋อต้องมากกว่านี้ล้อเล่นล้อเล่นดูไม่กล้าเออเดี๋ยวให้มิวซื้อให้ดีกว่า
อ่าไป
สุภสิทธิ์ไปแล้ว
ไปเลย
เอาอีกสักนิดนึงนี่ได้เห็นอันนี้มาประดับโชว์ที่ไอคอนสยาม
ก็ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีแบบว่าเป็น light up นะคะของบูการีอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้มาถ่ายรูปได้เลยค่ะ เพราะมันใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ก็จะอยู่ที่นี่
ได้ไหม
คอเราเลย
เนี่ยดาวิจะไปทำคอนเทนต์แล้วจะไปถ่ายรูปข้างหน้าแล้วค่ะ สวยงามมากๆเลยมาไอคอนสยามกันเยอะๆนะคะ และอย่าลืมมาถ่ายรูปตรงอาของบูการีเราด้วยค่ะ
พูดถึง moment เจอพี่มาร์คนิดนึงมาร์คต้วนเนาะได้เจอกัน
อ๋อค่ะ
ที่เจอบนเวที
คุยอะไรกันบ้างคะเมื่อกี้
เออ
เอาเลย
ลืมเลย
ทักทาย say hello
ช็อต feel เลย
อ๋อ พี่มาร์คบอกร้อนค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยบอกเข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วแล้วใหม่ก็ถามว่า are you okay แบบทุกอย่างแบบอากาศอะไรเงี้ยแต่ว่าน่ารักค่ะ
เคยเจอ
โอ้เป็นแบบ friend ไม่เคยเจอมาก่อนเลยค่ะ friendly มากเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เจอกันครั้งแรก
เจอกันครั้งแรกค่ะ เป็นคนที่คือเราเราเราอยู่ห่างๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนที่ friendly น่ารักมาก ๆ ค่ะ
ก็เขาทำหน้าที่เหมือนเราเนาะเป็น friend เหมือนกันเนาะ friend of Bvlgari เหมือนกันใช่ไหมใช่ปะ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบบแบบ
เป็นแขกรับเชิญเฉยๆค่ะ
เออ
ค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกคนที่มาวันนี้ทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้วก็แบบว่าดีใจที่ได้เจอทุกคนหมดเลยค่ะ วันนี้มีแบบพี่มาร์คใช่ป่ะคะแล้วก็มีดาราอีกเยอะมากๆใช่ค่ะ ทุกคนน่ารักมากค่ะ
ถามเรื่องเดมี่ที่เขามา แม่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบคนสวย
เอามายุ่มไหลเรา
น้องเดมี่
ฮะ
น้องเดมี่
แม่
เราเราเราได้คุยกับลิเดียใช่ไหม
ได้คุยตอน
ที่ที่บอกว่าลิเดียโทรมาหาเธอ
ใช่ดาวิอ่ะคือพอมันเป็นประเด็นนะคะดาวิก็แบบรู้สึกตลกมากแล้วก็ตลกในความน่ารักของน้องเขาเป็นเด็กอะค่ะวันนั้นคือเขาหยุมดาวิเสร็จใช่ปะเขาก็ไปหยุมแม่หยุมคนนู้นหยุมคนนี้เหมือนแบบเขาเล่นอะเขาเล่น
สะกิด
ใช่
ไม่ได้
ดูจากลูกไม่น่าจะสะกิด แต่ว่ามันน่ารักอะค่ะ แล้วซึ่งเขาไม่ได้ทำในเจตนาแบบ อืมอย่างเงี้ยเขาทำในเจตนาแบบยุ่มยุ่มยุ่มเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็น่ารัก แล้วก็หนูอะก็เลยแบบมีเรื่องตลกวันนั้นพอดีก็เลยโทรไปหา แต่ว่าพี่เขาไม่ได้รับ คือกะว่าจะกะว่าจะโทรไปแล้วบอกว่า แม่รู้ไหมว่าหนูเพิ่งไปฉีดไปฉีดวัคซีนมา แล้วตอนที่หน้าหนูอะยิ้มแล้วมันดูฝืนๆนั่นอะ
เราจด
มันคือมันมีคำในใจเป็นหมื่นล้านคำเลยอ่ะ คือมันมันเจ็บวัคซีนมากเลยอ่ะ แต่แบบคือทำอะไรไม่ได้เพราะว่าทุกคนเข้าใจเดมี่ไหมคะแป๋วแหววอ่ะ การที่แป๋วแหววมาโดนตัวเรามันแบบ เฮ้ย
หลานเรายอมเล่นด้วย
มันคือที่สุดแล้วมันคือเราอยากจะแบบเราอยากหันจะไปหยิกแก้มเขาไปเล่นกับเขาแล้วอะพอเด็กมันเด็กมาโดนตัวเราเราก็แบบ ในฐานะที่เราเป็นน้าเราต้องนั่งยืนนิ่งๆแบบเล่นกับเราหยุ่มไปเลยลูกน่ารักขนาดนี้หยุ่มไปเลยลูก
แต่แต่สีหน้าเราไปนิดนึงเหมือนกันนะ
เจ็บเลย เจ็บมากเพราะมันวัคซีนอยู่ไงใช่แล้วไม่ใช่อะไรนะพี่แมทธิวหันมาแล้วถามว่าอุ้ยแดงหมดเลย มันแดงวัคซีนแต่เราไม่กล้าบอกเขาอะที่จริงแล้วเดมี่ไม่ได้หยิกแรงเลยค่ะแต่ที่มันแดงอะเพราะว่ามันแบบกำลังอักเสบแบบ
เหมือนน้องไม่ได้ลงเล็บอะไร
แต่เหมือนเขาจะเขาจะหยิบ
ไม่มีเล็บไม่มีเล็บ
เขาจะหยิบอะไรหรือ
โอ้ยงั้นไม่มีเล็บค่ะไม่มีเล็บไม่เล็บ
เขาจะหยิบอะไรที่ติดที่ที่ไหลแบบมีไฝมีอะไรจริงว่า
ก็หนูเห็นแม่บอกว่าไม่ชอบคนสวยใช่ไหมอันนี้ก็เลยดีใจ
เพราะว่าเขาก็ไปยีหัว
แปลว่าเรา
เฟิร์น
แปลว่าเรายังอยู่ในแบบสำหรับเราสำหรับน้องเขาเราสวยอะไรเงี้ยเราก็ยังดีใจใช่ขอบคุณนะคะที่หยุ่มเจอได้เจอพี่ใหม่ทุกครั้งหยุ่มได้ตลอดสำหรับเดมี่
เอาเอาอย่างนั้นเขาเตรียมพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูเอาไหลเข้าหาอย่างนี้เลยเจอข้างหน้าใช่เพราะว่าหลังจากมีประเด็นอันนั้นนะคะไปเจอเพื่อนเพื่อนหยิกใหม่ทุกคนเลยอะ
หยิกที่เดิมเหรอ
แล้วหยิกที่เดิมทุกคนเลยหยิกเดิมน่าหยิกจริงๆแล้วก็หยิกใหม่ทุกคนเลยหนูก็หยิกไปเลยอะอยากหยิกใหม่หยิกเลย
แต่ตอนไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมขนาดนี้ใช่ไหม
เออใหม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นมีมใหม่ก็เลยสนุกคือเห็นทุกคนหัวเราะมีความสุขก็ดีค่ะแล้วเห็นทุกคนดราม่าด้วยอย่าดราม่านะ
ดราม่าว่าไม่ไม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าดราม่าอย่าดราม่าเรื่องนั้นเพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยค่ะ อยากให้คนเห็นความน่ารักของเด็กแล้วก็ enjoy คือพวกเราที่ลงรูปกันนะเราลงรูปให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้ม ไม่อยากให้ดราม่าไม่เอา อย่าดราม่าเลยพี่ใหม่ไม่ไม่มีอะไร negative เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยดังนั้น ทุกคนไม่ต้องดราม่าค่ะพ่อแม่เขาสอนลูกเขาดี
แล้วพอเจอพี่เต๋อพี่เต๋อก็เป็น
protect ไหมเพราะว่าเห็นพี่แมทธิวสัมภาษณ์ล่าสุดแล้วรู้สึกแบบ
บอกว่าพี่เดียเขาแอบหน่อย
เออใหม่น้อยมากใหม่ใหม่เห็นใหม่เห็นแล้วใหม่น้อยมากใหม่รู้สึกว่าแบบใหม่ไม่อยากให้ครอบครัวพี่เขาต้องเศร้าหรือต้องแบบ
มันไม่ได้ขนาดนั้น
no เขาเลี้ยงลูกดีเชื่อสิคะเขาเขาเลี้ยงลูกดีอยู่แล้ว
พี่เต๋อ support ขนาดไหน
หยิกหนูเหรอคะ
พอเขาเห็นข่าว
เขาชอบมากเขาส่งมาล้อหนูอ่ะ
พี่เต๋อเคยหยิกไหมคะ
หรือเราหยิกพี่เต๋อ
ให้หยิกกัน
ก็บอกแล้วแปลวแววคนเดียวที่พี่ใหม่ให้หยิก
ใหม่หยิกพี่เต๋อ
มาหยิกพี่เต๋อแดน
พี่ถามจริงเรื่อง feedback เพลงเป็นยังไงบ้างคิดว่ามันจะเดินมาทางไกลขนาดนี้ป่ะ
ไม่เลยค่ะ
เธอจะต้อง
ชอบปะเนี่ยชอบฉันก็
พูดมา
เต้นได้ปะคะ
ได้ได้ได้เออ
เธอร้องไปด้วยเลย
เออต้องมีซิงเกิลต่อไป
ซิงเกิลต่อไปต้องมาแล้ว
ซิงเกิลต่อไปต้อง
มีค่ะซิงเกิลต่อไปนะคะจะสตรีมมิ่งเดือนกุมภาค่ะ
อ๋อมันมันมันความรักเลยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกอย่างเรียบร้อยใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังกันว่าเป็นเพลงแนวไหนจะเป็นเพลงช้าค่ะ
เพลงบอกรักแล้วแหละ
เพลงไหมเพลงเนี้ย
ไม่ยังไม่ featuring กับใคร
พระเอก เอ็ม วี เป็นใครอ่ะพระเอก เอ็ม วี
ยังไม่ถ่าย เอ็ม วี เลยแต่ว่ามีเพลงเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จมานานแล้วด้วยค่ะ
งั้นเดือนกุมภาก็ธีมความรักก็แบบเพลงช้าด้วยอ่ะ
โอ้ยมันไม่โอ้ย spoil ไม่ได้เลยแต่ว่ามันจะเป็นเพลงที่เป็นคนละแนวกับชอบปะเนี่ยนะคะมันมันจะคนละแนวกันเลยค่ะ
มันจะช้าลง
มันจะเป็นเพลงช้าแล้วเป็นเพลงสากลเพลงแรกของดาวิ
เอาเป็นสากลด้วย
มีใครทำให้ไหมคะ
จ๋า
มีใครทำให้
เพลงใช่ปะคะก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งทำให้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเพลงออกเดี๋ยวจะบอกว่าใครเป็นคนทำเพลงให้ก็เป็นน้องๆกลุ่มใหม่ที่แบบมาแรงแล้วก็ใหม่ชอบผลงานเขาใหม่ก็เลยติดต่อไปแล้วก็
เป็นศิลปินอยู่แล้ว
เป็นศิลปินอยู่แล้ว
ที่เล่นที่สยามป่ะ
ใบแนะนำให้โอเคใบแค่นี้ค่ะ
ก็มีคำตอบแล้วนะ
พี่เต๋อได้ฟังยังพี่เต๋อได้ฟัง
โอ้แน่นอนค่ะแน่นอนดาวิก็ให้พี่เต๋อฟังให้เพื่อนฟังค่ะ
พี่เต๋อชอบไหม
เขาคอมเมนต์ว่า
ชอบนะคะ
เขากล้าพูดว่าไม่ชอบไหมก่อน
คือทุกคนรอบตัวก็จะบอกว่าชอบไม่รู้ว่าบอกให้แบบรู้สึกดีหรือเปล่านะแต่ว่าแต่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 ทุกคนก็ชอบคือใหม่อะชอบเพราะมันเป็นเพลงที่ personal มากๆเดี๋ยวลองฟังดูกันนะคะว่าจะชอบไหม
ก็ยังมีแต่คนคนคนทำมิวสิกวิดีโอ
ไม่น่ามีท่าเต้น
คนทำมิวสิกวิดีโอจะต้องเป็นพี่เต๋อคนเดิมหรือเปล่าคนทำ เอ็ม วี ต้องเป็นพี่เต๋อคนเดิมหรือเปล่า
ยังไม่คิดเลยอ่ะ
พี่เต๋อก็จะคิดภาพในหัวแล้วนะ
ไม่หรือว่าพี่เต๋อเขาเล่นเป็นพระเอกเขาเลยไม่มีเวลาทำ เอ็ม วี
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกไม่ใช่
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
ถามถึงเรื่องสั่งเสื้อไซส์คนได้ไซส์แมว
อ๋อตำนานนั่นเหรอคะ
ตำนานนั้น
ช็อกเลยพอมาถึงบ้าน ตกใจมาก ตกใจมากเลยเรียกหมามาเลยอะ มานี่ เรียกหมามา
มีการได้แบบว่าเอาไปสอดใส่สูงบ้างไหม มีตัวนั้น
มีค่ะตัวนั้นเนี่ยใหม่เห็นในใน
เที่ยวขาย
ในออนไลน์เนาะใหม่สั่งมาใหม่ก็ cap เลยใหม่จะเอาเสื้อตัวนี้แหละมันก็อยู่บนตัวคนนะคะใหม่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเล็กขนาดนั้นตอนมามันหดเหลือแค่นี้ทุกคน มันหดเหลือแค่นี้แต่ว่าโชคดีที่มันขยายได้ค่ะมันก็เลยขยายไปเรื่อยๆจริงๆหมายว่าปิงปองใส่ได้
มันขยายได้ขนาดนั้นเลย
จริง
ข้อมือ
จริงมันมันมันขยายได้เยอะมากไงจากเนี้ยแต่วีก็ขยายได้ขนาด
ทำด้วยวัสดุอะไรถึงขยายได้ขนาดนั้น
ใช่ดีมากดีมากแต่ตอนแรกอะ moment แรกที่เปิดเปิดกล่องมาแล้วเราเจอเราก็แบบ
เสื้อแมวปะเนี่ย
ใครจะใส่ได้อะ
แล้วแล้วใหม่ได้ลองสวมใส่ก่อนน้องหมามาหรือว่า
ไม่ค่ะใหม่ใส่วันนั้นเลยวันที่ไปถ่ายคอนคอนเทนต์วันนั้นเลย
ไม่ลองใส่จริงๆเลยเหรอแบบ
วันนั้นเลยใหม่ใหม่ใหม่ก็เอาเอามือไปขยายดูใหม่ก็ เนาะทุกคนเนาะเวลาใส่เราจะลองกันอย่างเงี้ย
เราเราตั้งใจระเบิดมันเหรอ
แต่มันมันไม่ระเบิด
มันระเบิดใส่ออกมาให้
มันมาแล้วมันราคาแพง คือตอนนั้นก็ต้องระเบิดมาแหละแต่ว่าคือผลสุดท้ายก็ใส่ได้ เสื้อมันยืดค่ะ
เพราะอย่างไรคนมองมองเห็นเสื้อเขาขายปุ๊บว่าปิดตำนานปิดตำนานเสื้อแมวของเราเลย
เขาบอกว่าเหมือนคดีพลิกจริงๆตอนแรกเหมือนจะใส่ไม่ได้สุดท้ายก็คือใส่ได้
ใส่ได้ โหมันเล็กมากเลยอ่ะเสื้อมันเล็กมาก
มันคือไซส์มันคือไซส์อะไร
มันคือไซส์ปกติค่ะแต่ว่าผ้ามันยืดได้
พี่คนนี้ใส่ได้ไหม
ใส่ได้ไหม
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าเดี๋ยวเราเอาให้ลอง
ใส่ได้คนนี้ก็ต้องใส่ได้
ใส่ได้เอาล่ะ เอาไหม
แต่ดูใหม่ดูตาแข็งนะ
มันแพงอย่าทำขาดนะขอร้อง
ไฟมันแรงไฟมันแรง
บอกราคาหน่อยดิอยากรู้อยาก
ราคาหลักหลักไหนหลักไหน
ราคา
หลัก
มันก็แพงหลักพันก็แพงแล้วนะสำหรับดาวิอ่ะ
เป็นพันเลยเหรอมาเอาจริงๆราคามันจริงๆนะ
ตอนนั้นหลัก
davikah จริง
พี่ดูถูกมาก พันพัน
พัน
ตัวนั้นนะ
พันต้นแม่มันร้อยเก้าเก้ามั้งแหม หลักพัน
เธอ ซี เอฟ มาจากไหนอ่ะ
เป็นแบรนด์ไหมคะ
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ค่ะ
แบรนด์เหรอ
หลักต้นพันต้นหรือพันปลาย
พันปลาย
ก็พันพันนี่แหละค่ะใช่สำหรับดาวิพันก็แพงแล้วไงเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าไม่ลืมเดี๋ยวเราเจอกัน เราเจอกันนะ เจอกันเราเจอกันได้หนึ่งคอนเทนต์ละ
สรุปว่าใส่ได้ใส่ดีใส่ใส่ดีใส่โอเคใช่ไหมสรุปว่า
ใส่ได้ใส่ดีไม่ขาด
แล้วอึดอัดไหมจริงๆใหม่พอมันใส่เข้าไปได้จริงๆ
อ๋อไม่รู้แล้วทำไมมิวสัมภาษณ์นาน
เออเพราะว่าเนี่ย
เนี่ยคุยไปเรื่อยเลย คุยไปเรื่อยเหมือนไม่เคยเจอ
โอเคนะ
เอาจะไปแล้วเหรอเอาอย่าเพิ่ง
พี่ใหม่เห็นล่าสุดไลฟ์ใน TikTok ของพี่เต๋อโดนเรียกลุงกับป้า
อุ้ยหยุดหยุดสัมภาษณ์ตรงนี้เลยก็ได้ หยุดสัมภาษณ์ ติดตามดาวีนะเนี่ย
มันช็อต feel เราป้าตอนนั้น
ช็อตล้านโวล
หรอ
ล้านโวลช็อตล้านโวล
คือไม่มีใครเคยเรียก
ไม่ให้ใครเรียก
ไม่ให้ใครเรียก
แต่วันนั้นกำลังอ่านเพลินๆเพลิน ไม่ได้ มันต้องไม่ถึงจุดนี้ เราเราเรียกเราเรียกเขาเราเรียกเขาลงเขาลุงแต่ว่าเราไม่ได้ expect ว่าเราต้องเป็นป้าไง
แต่ลุงก็ต้องพูดกับป้าไง เราเราจะเปลี่ยนคำสรรพนาม
อันนี้ตาแข็งจริง
ตาแข็งตาแข็งเออตาแข็งใส่เลย
แข็งแล้ว
หรือเรา
จริงเลยขอบคุณที่ติดตามนะแต่โยนโยนอย่างนี้มาในวงอีกนะคะ
ไม่ไม่งั้นว่าจะให้เรียกพี่ใหม่ไปถึง
ใหม่ก็ต้องเรียกเหมือนว่าน้องใหม่เหมือนเดิมไหม
เออเป็นน้องใหม่เหมือนเดิม
เราสารักษาคำว่าน้องใหม่มานานแล้วนะ
เรียกเรียกเป็นเพื่อนก็ได้อะดาวี
ขยับขยับขยับดาวีแล้ว
เรียกดาวีถ้าเรียกน้องมันก็ไม่ค่อยได้แล้วไงตอนนี้เรียกดาวีก็ได้
คำนั้นอย่าเรียก
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟไม่เข้าข้างเลยเห็นไหมต้องไม่เรียกต่อไป
เดี๋ยวขออายุเยอะอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวให้เรียก
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เนาะยังไม่ได้
ได้ค่ะ
โอเค
พี่น้องใหม่
พี่น้องใหม่
พี่น้องใหม่